สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเอลสุกันอีกแล้วนะคะ ก็คือจะมาโซโล่แรงคือเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้เอลสุค่อนข้างที่จะกลับมาฮอตมาฮิตนิดนึงไม่ค่อย get มุกที่คนเล่นกันหลายๆคนนะ ทุกคนก็ใครเข้าใจอธิบายมาหน่อยนะคะ ก็เกมนี้โซโล่แรงเหมือนเดิมนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเล่นเอลสุลากหัวแบบคมๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมออกของที่เราออกตามนี้เลยนะคะ สามารถกดหยุดภาพแล้วก็แคปภาพไว้ไปออกตามกันได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็มาแรงอันดับหนึ่งจบๆอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับเอลสุมาอยู่กันในเกมนะคะ ก็มาประจำเรนของเราก่อนนะคะ เราก็จะตีพวกนกพวกอะไรอย่างนี้นะคะ เอา object เอาเงินให้แบบว่ารวยๆมา รวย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 นะคะ ตอนนี้ก็เงินพอที่จะซื้อรองเท้าแล้วนะ ก็ออกรองเท้ามาเลยนะคะ ทุกคนนี้ก็พยายามซูมแล้วก็ปึ้งหนึ่งที ทีมนั้นเจอจำจนคิดนะคะฮายาเตะนี่เฮ้ยเรายิงโดนนะเนี่ยว่าไม่ได้เด้อซูมซูม คือไม่เน้นซูมนั้นก็ซูมแล้วก็ยิงไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ ทีมนั้นเล่นเป็นช้างด้วยอย่างนี้ก็เล็งไปอย่างนี้เฮ้ยโดนนะฮายาเจ็บนะน่ะ ฮายาเจ็บนะเนี่ยฮายาน่าจะกลับไปเติมเลือดแล้วนะคะ อันนี้ เอ้ยยิงก่อนยังไงยังไงคลิกซี่เหลือตัวเดียวไม่มีมานาด้วยหวานเจี๊ยบทีนี้แหละหวานเจี๊ยบซูมแล้วก็ ปึ้งนะคะ เรียบร้อยได้มาคิวหนึ่งแล้วนะทุกคนนี่เอลสุของเราโคตรจะตึงอ่ะ อันนี้ ป่ามันจะเอาอันนี้วะมังกรนี่ สุ่มยิงไปแบบมั่วๆก่อนนะคะเผื่อที่จะโดน กันมันไว้ก่อน เอ้ยอันนี้ช้างเหมือนมาโซนตลอดเลยอ่ะ อันนี้ยิงแล้วก็ปึ้งอย่างนี้นะคะ โดนตัวอะไรไม่รู้มองไม่ทันนะทุกคน คือตอนเล่นนะคะ ตราค่อนข้างที่จะแบบปรือเฮ้ยแต่เราอ่ะยิงโดนทุกเม็ดเลยนะ เดี๋ยวทีมตรงข้ามเดี๋ยวหาว่าโปรไม่ได้โปรนะ คืออาจจะ professional อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เล็งแล้วก็ปึ้งโดนช้างไป เม็ดหนึ่ง <laughs> โดนช้างไป หนึ่งยกนะคะ นี่คือเลือดเราจะไม่ไหวแล้วแหละ แต่ก็ยังดีนะคะที่มี เฮเลน พยายาม ฮิวให้นี่โดนช้างไปอีกนะคะ รอกระสุน reload สักแป๊บหนึ่ง รอฉันก่อน รอรอรออันนี้เขาก็ฮิวให้เรานะคะ คือการกดโซโล่แรงของจริงเนี่ย มันก็จะแบบ ยังไงดีทุกคนก็แล้วแต่ดวงแต่กรรมอะไรอย่างงี้นะเอ้ยคลิกซี่ยังไง ulti ออกมาทันนะคะเหมือนเขาเถียงกันด้วยว่าใครออกของซับหัวจะปวดนะ อันนี้ก็โซนไปเรื่อยๆนะคะนี่คือป่าแมวเอาเอง จบ ตีไปเลยแบบนี้นะคะนี่ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะเราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะบอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะและท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนเราก็ยิงซูมยิงอะไรไปเรื่อยๆนะคะพยายาม ตอดทีมนั้นไป ตอดแบบ อันนี้ฮายาเตะเหมือนจะเอานี่ก็ซูมแล้วก็เล็งไม่โดนนะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รอรอบหน้านี้เราก็ ว่างเปิดแผนที่ไปนะคะทุกคนนี่ยิงเฮ้ยโดนฮายาเตะไปเม็ดนึงมีเจ็บนั่นน่ะมีเจ็บนะมันคงน่าจะรำคาญเราอยู่แหละทุกคน ขอ20 คิววันนี้ <laughs> เอลสุขอ20 คิวอะ ใครบอกไม่รู้บอกตัวเอง ก็เคลียร์ creep เคลียร์อะไรไปนะคะนี่ปึ้ง ulti ออกมาทันเรียบร้อยนะคะซูคิดแล้วเราก็ เกิดมาเหมือนเดิมนะคะก็ยิงไปแบบนี้นะคะฮายาเตะก็มีเจ็บนะทุกคนเราก็อย่าเสี่ยงนะคะนี่ ก็ยังไม่เจอเอ้ยฮายาเตะโดนไปหน่อยปึ้งโดน ulti ไปเรียบร้อยนะคะได้ฮายาเตะมาอีก1 คิวนะคะทุกคนนี่ ก็ยิงแย่ง buff มันแย่ง buff มันเลย จบ เหมือนเขาอะไรเนี่ยรายงานเลยนะคือทะเลาะกันมาก ไม่ต้องคิดคอนเทนต์เองนะคะเดี๋ยวคอนเทนต์ RoV จะวิ่งเข้ามาหาเอง นี่ก็ยิงไปแบบนี้นะคะก็เรียบร้อยนะคะเอลสูได้มาป้อมหนึ่งคือเกมนี้ก็ตุ้มๆต่อมๆในใจว่าเฮ้ยเพื่อนในทีมเนี่ยทะเลาะกันจะแพ้ไหมนั่นดิจะแพ้ไหมวะแต่ใจก็บอกตัวเองนะว่าเราจะไม่แพ้นะคะทุกคนนี่เราจะพยายามเล่นให้สุดฝีมือจังหวะนี้ อาศัยจังหวะชุลมุนกลางไม่มีใครอยู่นะก็ไหลๆป้อมเข้าไปนะคะนี่ คุ้นแผนที่อะไรวะเมื่อไหร่จะออกของซับเฮ้ยงง อะไรไป เถียงกันอีกกูจะบ้า อันนี้ก็ยิงไปเลยคือมันจะเอาทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะเกินไปหรือเปล่าน้อง เกินไปหรือเปล่าขอเม็ดเดียวเรียบร้อยนะคะได้ฮอยตอง <laughs> ฮอยเตะมาเรียบร้อยเฮ้ยอเลเตอร์ล็อกเฮ้ย เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มีอเลเตอร์ด้วยลืมสังเกตไปเลยอ่ะพอเถียงกันสับ นั่นแหละ ก็พยายาม เอาอันนี้นะทุกคนเอา buff เอาอะไรคือเราก็เคลียร์แหละ แล้วใครเล่นป่าวะสรุปกูเริ่มงงเริ่มอะไรไปหมดแหละนั่นดิ อ่ะเล่นจนเบอร์เล่นจนอ๋องเราทุกคนอ่ะ ก็ตาม step นะคะใครอยากเล่นก็หยิบมาเล่นคือเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่าแบบขั้นตอนการเล่นเอลสุอะไรอย่างงี้ยังไงยังไงทุกคนคือเราก็ อาจจะเล่นไม่เก่งเหมือนกันนะ อันนี้ก็ซูมแล้วก็เหมือนจะมีตัวที่ใกล้หมดเรียบร้อยนะคะเอลสุเม็ดนี้มาพอดีไปต่อหุ้ย2 kill สวยนะน่ะ ได้ double kill เป็นเล่นเป็นเล่นคือว่าเอลสุมือโปรเนาะ อันนี้ก็ วิ่งมาเคลียร์กลางก่อนเอ้ยไม่ได้กินป้อมฉันหรอก อันนี้ซูมดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างก็ไม่มีก็เลยยิง creep ไปเลย จบ ให้เลิศ กลางเรียบร้อยนะคะคือเอลสุเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคนคือถ้าเราได้อีก kill หนึ่งเนี่ยเราจะได้ Legendary แล้วนะคะพยายามวิ่งมาเคลียร์ creep เคลียร์อะไรต่างๆนานา นั่นแหละทีมก็เถียงกันจบ โอ้แต่ทีมก็เล่นดีนะทุกคนตอนแรกคิดว่าจะแบบว่า เสียเปรียบทีมตรงข้ามแล้วแต่ก็ไม่นะคะทุกคนนี่ ไม่รอดก็รอดอยู่คือเราว่าทีมไหนเนี่ยที่มีมาจ้านะคะตัวน่ะทีมนั้นจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะมาจ้าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะที่ meta นี้ค่อนข้างที่จะ ปั่นมากๆทุกคน ถ้าใครเราบอกเลยนะว่าถ้าใครที่เล่นช่ำๆเนี่ยปั่นมากๆนี่ก็เล็งเอลสุคือแบบไม่ใช่เล็งฮายาเตะคือยิงทุกคนเห็นไหมยิงฮายาเตะเมื่อกี้ไปครึ่งหลอด จะบ้าคือแรงเกินแรงไปไหน โอ้ยนี่เรียบร้อยนะคะได้ฟินิกมานี่กด ulti วิ่งออกมานะคะกดฟิกหนีออกมาไม่ได้กินฉันหรอกจ้าจะเอาหรอจ้าช้างมาเลยจ้านี่ยิงไปสับจ้านี่ใครจะเข้ามาจ้าเดี๋ยวฉันจะยิงยัดหน้าเข้าให้เรียบร้อยจบเอลสู regen แล้วนะจ้าทุกคนใครจะ ทุกคนจ้า <laughs> มีใครจะอยากกินกระสุนไหม พร้อมเสิร์ฟอะไรอย่างนี้ ก็ดันป้อมไปนะคะนี่หลังๆเราเริ่มมา เริ่มยิงแล้วก็ปึ้งอ่ะไม่โดนนะคะก็ยังมีโอกาสให้แก้ตัวรอกระสุนฉันโหลดก่อนนะฟินิกซ์ฉันจะแก้แค้นเด้อ มันล็อกเรียบร้อยนะคะได้เฮ้ยได้มา2 kill ยังไงล่ะยังไงล่ะช้างตะลุ่มตะล่อม ตะล่อมตุ้มตุ้ม ตะลุ่มตะล่อมนั่นแหละช้างมา ยิงไปเลยนะคะนี่คือช้างเนี่ยเกือบ หมดจบหมดนะคะโดนคลิกซี่โดนไปอีก double kill สวยๆเลยนะคะช็อตนี้ บอกเลยว่า มาว่ะเอลสุมา มาขอ buff ฟ้าหน่อยละกันนะจ๊ะทีมนั้น ถือว่าเป็นรางวัลให้ฉันในการที่ kill แกคือมันเกี่ยวอะไรกัน เฮ้ยอเลเตอร์ถึงต้องพิมพ์มาทุกคนว่าโหดเกินอ่ะเอลสุเกมเนี้ยโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะนี่ อันนี้คือเล่นก็ไม่ค่อยช่ำนะ เอาไปเก็บไปอีก kill หนึ่ง Legendary ละเด้อดียิงไปอีกทีนี่ไม่โดนไม่โดนมันล็อกมันล็อกล็อกขอจังหวะนี้เฮ้ยเบ้า <laughs> เบ้าอีกสิ อ่ะยิงเคลียร์ creep ไปก่อนนะคะฉี่จะปิดฉี่จะปิดอย่าอยู่เอ้ยหนีออกจากหินก่อนเดี๋ยวมันพักเรียบร้อยนะคะได้ฉี่ไปอีกตัวหนึ่งไม่รอดแกไม่รอดแน่ <laughs> จบ ก็จะจบแล้วนะคะช็อตนี้ไม่ได้สักตัวนะคะอเลเตอร์ล็อกแล้วแหละ ล็อกแล้วแหละยังไม่มีจังหวะให้เล่นนะรอก่อนนะจ๊ะคือ อะไรไม่รู้ยิงมันมากทุกคนไม่ได้สนใจ dark สนใจอะไรแล้วนะสนใจอย่างเดียวว่าจะยิงยังไงให้ชนะ ก็ late game แล้วนะคะตอนนี้ก็นาทีที่12อ่ะ creep ใหญ่ไปแล้วนะคะ creep ชุดเหลืองของเราก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดแข็งในป้อมนะคะทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะใครที่อยากเห็นเราทำคลิปเล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะจบไป สวยๆนะคะกับ MVP Elsu นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเกมนี้จบไป15 คิวนะไปละบ๊ายบายก็ถือว่ามือใหม่หัดเล่นอยู่เนาะทุกคน กดติดตามด้วยนะจ๊ะไปละบ๊ายบายแล้วก็ได้บัตรเพิ่มดาวด้วยจบเลิศเลิศเลยละบ๊ายบาย
The spirits of my ancestors guide me.